ของเล่นใหม่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี แดดเปรี้ยงๆกันนี่แหละ ทางรองต้องลองกับเราสามคนกับรถสามคันมาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นทริปการเดินทางที่ เราได้รถชุดใหม่ ชุดนี้คือ เครื่องยนต์เดียวกัน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี สี่ จังหวะสูบเดียวนะครับ เทคโนโลยี VVA ด้วยนะครับ ก็จะเป็นนู่นเลยโน่น ดับเบิลยู อาร์ นะครับ แล้วก็มี เอ็ม ที สิบห้า แล้วก็ เอ็ก เอส อาร์ นะครับ จะเป็นสามคันที่ไปด้วยกัน ในทริปนี้จะยาวนิดนึง แต่ว่า เลือกเส้นทางไม่ใช่เรื่องของผม ผมขี่ตามเก็บแต้มอย่างเดียวนะครับ เส้นทางต้องมาคุยกับคนนี้ครับ
เสื้อใหม่กับหมวกใหม่นะ สวัสดีครับ
ครับ
เจอเราสามคนนะครับ ก็อีกเช่นเคยครับ เดินทางแน่นอน
ลุงจะพาไปหลงที่ไหนครับ
ก็ไม่หลงหรอกครับ วันนี้เพราะว่ามันเป็นเส้นทางบังคับที่เราต้องขี่เลียบชายทะเลไปนะครับ ขอให้ฝั่งซ้ายมีทะเลก็แล้วกันนะไปไงก็ได้นะครับ ขี่ขวางตะวันไปเนี่ยแล้วซ้ายเป็นทะเลเนี่ยนะครับ ไปถึงเป้าหมายของเราก็คือเขากะโหลก ที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เอ้ยประจวบคีรีขันธ์
ขนมย้อนวันวานนะครับ
ไหนมีอะไรบ้าง
มีเล็ก
เอ๋สวัสดีค่ะ
กลาง แล้วก็ใหญ่
เลยครับ
นี่ของเขาใช่ไหมลาเต้มะพร้าวใช่ไหมครับ
นี่อ่าใช่ครับอันนี้เป็นลาเต้ครับ
ไอ้ย่าเป็นไงมี top มะพร้าวให้ด้วยโอ้โหได้เป็นชิ้นน่ะเขาเรียกว่า
โอ้ โหนะ นี่
จริงมาก
ไม่ผิดหวังที่แวะร้านนี้
เขาเรียกว่ากินเป็นชิ้นเป็นอันนะเนี่ย
โอ้
นี่มาแล้วครับ
อ๋อ อันนี้เป็นลาเต้มะพร้าวใช่ไหมครับ
เราสั่งกาแฟดำกัน ผมก็กินอะไรที่มันต่างบ้างนะ พี่เจ๋งพี่มันมันได้ทั้งกลิ่นและรสชาติ
มันไม่เป็นกาแฟดำเลยนะมันเป็นกาแฟน้ำตาล
ใช่ใช่มันเป็นมันกาแฟดำปุ๊บใส่เข้าไปมันจะเป็นกาแฟแบบเหมือนกาแฟใส่น้ำตาลมะพร้าวของผมนะ เนี่ยลาเต้เนี่ยอันเนี้ยคือ ดูดไปปื้นนี่รสชาติความหวานของน้ำมะพร้าวอ่ะ
ชื่นใจว่ะ
ได้กลิ่นด้วย
ใช่ มันชื่นใจเป็นกาแฟที่ผสมมะพร้าว ปกติน้ำมะพร้าวถ้าคนกินถ้าคนกินน้ำมะพร้าวนะ
อ่า
ถ้าโดนเย็นๆอย่างเงี้ย ชื่นใจอยู่แล้วปกติแต่นี่แบบ
อ่าคือว่าถ้าโดนเย็นๆแล้วหลับ
เออ
พูดถึงว่าเป็น
นี่แบบ กาแฟเข้าไปอีกอื้อหือ
จังหวะดีมากเลยนะขี่รถมาร้อนๆอย่างเงี้ยนะตากแดดมานะมาได้เนี่ย
ครับ อ่า จะบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่เราเริ่มสตาร์ทกันมาตรงนั้นน่ะก็คืออ่าริมถนนหมายเลข สี่ใช่ป่ะพี่สัน
ใช่หมายเลขสี่ครับลงใต้
ก็คือที่คลองโคนเราก็พอออกจากปั๊มปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายแวบเข้ามาเลยเข้าทางรองเลย
เส้นเนี้ยถ้าเราไปเรื่อยๆนะครับก็จะไปถึงชะอำหัวหินแล้วก็พาเราไปทะลุเขากะโหลก ขี่สะพาน
พี่ไฮไลท์ของวันนี้คืออะไรพี่จะพาผมไปดูอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อ่าพาไปดูวิว คือปกติเราดูทะเลเนี่ยดูแบบระดับสายตาแต่วันนี้เดี๋ยวจะพาปีนไปบนเขากะโหลกนะครับ
อ่า ไปดูจากนอกโลก
ใช่แล้วมองลงมาจะเห็นทะเลแบบสุดลูกหูลูกตา
โอ้โหไป
นะครับเป็นอีกมุมหนึ่ง
จะเห็นว่าความจะโดนหลอกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยชอบตลอดอะชอบแบบหลอกไปจะพาไปนู่นไปนี่แต่ก็
อ่าเส้นทางที่เดินขึ้นเขาเนี่ยขึ้นไปแค่สามร้อยเมตรเองไม่เยอะ
จินตนาการยังไม่ถูก
เหรอครับ
ครับไม่เยอะ
กี่ปีมาแล้วครับ
นะนี่แหละเร็วๆนี้แหละ
เร็วๆนี้ด้วย
ใครใครที่ติดตามเราน่าจะรู้ดีนะครับสำหรับพี่สันนี่ มีซุกตลอด
เชื่อได้หรือเปล่า ไปคูณไปหาบวกลบคูณหารเอาดูครับ
ก็ยังดีกว่ามีคนพาเราไปดูปลาโลมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ
เป็นไงล่ะ
ตั้งใจจะไปถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกที่เขาไอ้เขากะโหลก
ไม่ได้ถ่ายหรอกแบตหมด
อยากจะดูบรรยากาศ
แบตหมด
แบบสองก้อน
ไอ้
นี
โคตรเก่ทับอะ เลาะทะเลมาตลอดเลยนะครับจนกระทั่งมาถึง ทางที่มันจะเข้าอำเภอหัวหินนะครับก็จะมีเป็นจุดแยกแหละถ้าเลี้ยวขวาตรงวงเวียนเมื่อกี้น่าจะ ออกไปที่กรุงเทพได้นะครับแล้วก็ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าไปที่อำเภอหัวหินก็เป็นทางหลักหมายเลขสี่นะครับซึ่งก็เป็นการน่าจะเป็นจุดสิ้นสุดทางรองของทริปนี้แต่ว่าเรื่องราวของการเดินทางครั้งนี้ยังไม่จบนะครับยังมีของดีทีเด็ดที่พี่วสันต์บอกว่าจะพาเราไปดูตอนเย็น ไปกันต่อครับ ไง
ออกไม่ได้เดี๋ยวออกทางนู้น
ฮะ
ทีแรกนึกว่าจะมาเขาเต่าก็มารู้ได้
ลุง ลุงครับ พี่ครับ ไอ้ตรงนี้มอไซค์ไปได้ไหม
ได้ครับได้ได้
แล้วมันไปไหนต่อ
ไปหาดไทรน้อยครับ
ไปไหนนะครับ
หาดไทรน้อย
หาดไทรน้อย
ครับมันจะมีลัดไปเลยครับจะมีถนนเส้นหนึ่งไปได้
เหรอแล้วแล้วแล้วมันไปไปเขากะโหลกได้ไหม
ครับครับ ได้ครับ
แบตหมด แบตสองก้อนแบตสองก้อนแบตสองก้อน
เขากะโหลกเขากะโหลก
หลังจากที่เราผ่านเขาอะไรเขาตะเกียบ
เขาตะเกียบ
เขาเต่า
เข้าไปทำไม
เข้าไปเขาตะเกียบแล้วก็ออกมา แล้วก็เข้าไปเขาเต่า
เข้าไปทำไม
เข้าไปถึงเขาเต่าเกือบจะออกมาแล้วดีมันยังยังถามทางเขาว่าเออมันออกมาได้นะด้านหลัง
เกือบ เกือบไปนอนกระเต่าแล้ว
เกือบแล้ว
เมื่อก่อนนะมันเป็นเส้นทางเลาะชายทะเลมาได้ไง
อ่า
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยมันมีการสร้างโรงแรมสร้างรีสอร์ทสร้างอะไรนะก็เลยฝังไปหมด
ครับ อืม ครับงั้นนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าอย่าไปเชื่อคนเฒ่าคนแก่มากนักนะครับ
แล้ว
โลกเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปนะฮะ สาร
ที่ที่นี่เขาเรียกว่าวนอุทยานท้าวโกษาปะ
อ่าฮะ ใช่ใช่
อ่ามีป้ายโชว์ร้านนะ
ชื่อจริง เต็มๆอะนะ
ใช่
แต่ทำไมชาวบ้านเขาเรียกว่าเขากะโหลกเหรอ
เออทำไมทำไมทำไมมันชื่อเขากะโหลก
เขากะโหลกเพราะว่าเวลาเรือที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเวลาถ้าตั้งเรือมาเนี่ยภูเขาเนี่ยมันจะมี
มันกลมๆเหมือนกะโหลกว่ะ
ช่องที่เป็นทะลุ อ่าเหมือนตาเหมือนลูกตาเหมือนตา
อ๋อเหมือนกะโหลก
อ๋อ
ตากะโหลกอ่ะเห็นไกลๆก็ เออเลยเรียกว่าเขากะโหลก
เขากะโหลกแล้ว
อ๋ออ๋อ
ใช่
โอเค
อ่าเดียว เออ
ของผมมาหนักกว่า
อ่าของเป้า
โอ้คนยังนั่งเล่นอยู่ที่หาดเยอะมากนะครับตอนนี้น่าเกือบห้าโมงแล้ว มีร่มบินอยู่ไกลๆโน่นมีเก้าอี้ชายหาด แต่ผมก็ไม่ได้เอาตัวดักลมมาด้วยสิ เสียงลมน่าจะกวนบ้างนะครับต้องขออภัย อืม เอาละครับถึงทางขึ้นเขาแล้วตอนนี้จะเป็นจุดชมวิว ที่พี่ประสานจะพาไปชมวิวกันนะเห็นเห็นแวบๆว่าระยะทางเดินไปประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบเมตรเองนะครับ แต่ว่าดูความชันครับ นี่ครับโอ้โห ดูความชันครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยมีทางไปหาดอีกหนึ่งหาดด้านโน้นด้านซ้าย ทางค่อนข้างสวยเลยเป็นหินเลยแหละทางนะครับ หินภูเขาล้วนๆแล้วเราก็จะขึ้นมาเจอนี่ครับไหลแทงขุมทรัพย์ป้ายบนเลย จุดชมวิวทิวทัศน์เขากะโหลก หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแค่นั้นเองนะ
ร้อยห้าสิบเมตร
แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเองแต่ว่า
แต่ดูความดูความชันนะก่อน
ดู ดูนู่น <laughs> ดูนะ
เขาให้ไปทางไหนเขาให้ไปทางซ้าย
ขวาซ้ายไปหาด นี่ไงลูกศรไปขวา
เอาเหรอ เอาเหรอไปทางขวาเหรอ
ไปขวาโน่นจุดชมวิวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
เดี๋ยวดิ โห
โอ้ ไปหาดตั้งหนึ่งหนึ่งกิโลเลยนะ
มา มา
ดู เฮ้ยพลสิทธิ์ไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ นู่นไงไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไม่รู้ นี่ครับ เอ้ยสะโอ้โหเดินริ้วๆเลยครับ เฮ้ยมันก็เส้นทางศึกษาธรรมชาติดีๆนี่เองนะ เพียงแต่ว่าองศามันไม่ธรรมดาไปหน่อย นี่ โอ้โหหินภูเขาล้วนๆแต่ดีนะครับเขาขึงเชือกเอาไว้ให้จับเป็นเป็นระยะเลย มีทั้งเชือกทั้งเถาวัลย์ เอาไว้จับหรือไว้กันตกลงไปกันไม่รู้ <laughs> รอดอ่ะ โอ้ ดูโน่น ผลเสร็จ ท่านผู้ชม ทุกท่านครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร แบบนี้ เสียงอะไรข้างหลัง ไอ้มาแวว อันนี้ใส่หมวกกันน็อกนี่ไม่ใช่เพื่อ safety อะไรนะครับ ถ้าถือนี่โคตรลุงลังเลยเราบอกเลย <laughs> พี่ประสันอยู่ข้างหลัง นี่วิววิวเริ่มมีวิวให้ดูแล้ว อ่ะพี่สันขึ้นมา นี่มันคือแบบเหมือน เหมือนปีนหอไงไม่รู้
เออใครเป็นคนคิดคลิปนี้วะ
นั่นน่ะสิครับมีคนบอกว่าจะพาเราไปชมวิวครับ ก็เลยต้อง เราก็เลยต้องตามเข้ามาเนี่ยครับ <laughs> นี่ครับ
เออ
นี่เจ้าของโครงการ
พอมีอุปกรณ์เนี่ย มันก็ จะเดินยากหน่อย
ลองนึกดู ลองนึกดูว่าถ้าไม่เอาหมวกกันน็อกสวมหัวไปอ่ะ
รองเท้าก็ไม่เหมาะ
ใช่
ของก็พลุงพลัง
ใช่ เป็นไงล่ะสวมหน้า
โอ้ ใครชวนมาวะแปดสองก้อนแปดสองก้อน
ถ้ำเหรอ เจอถ้ำเหรอ
เสียงผมค่อนข้างจะหอบแล้วเหนื่อย ไปลุยต่อ
คุณเพิ่งหอบผมหอบนานแล้วเนี่ย โอ้มีซอย เอ้ยถ้ำ มีหน่อย ถ้ำหลุม เราเดินเบี่ยงซ้ายโอ้โห
จริงๆน่าจะมี
ดูทาง
แต่เพื่อความปลอดภัย
ครับ
เราไปตามลูกศรดีกว่า
แน่นอนครับ แอโร่สีเหลืองนะครับ โอ้ย ผมว่ามันเป็น เชือกกั้นกันร่วงมากกว่าไม่ได้เอาไว้จับ <laughs> ดูมุมนี้แล้วเนี่ย เฮ้ยขึ้นนี้เลยหักศอกเลยเหรอ
คิดถึง คิดถึงตอนลงไหมเนี่ย
หักศอกขวาอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห ตายตายตาย
นี่
อะไรเอ่ย
เป็นเขาลึกลงไปเลยเอ้ยเป็นถ้ำลึก หลุมถ้ำ
อ๋อ น่าจะหลุมเมื่อกี้
อืม
อุ้ย เป็นถ้ำ เป็นถ้ำต่ำลงไป เฮ้ยมีนกอยู่ล่างด้วยอ่ะ
โอ้ หลังจากที่ปีนเขามาอีกเมื่อกี้ชันมาก
ใช่
ใครเป็นคนตั้งทริปวะ
เฮ้ย ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
โคตรแจม โคตรแจม แจมมาก ว้าว
ว้าว
โอ้
เป็นไงล่ะ โอ้โห คุ้มค่าโหเดินนิดเดียวเอง จะบอกว่าทำพญานครเดินไกลกว่านี้เยอะ
อยากนี้
โอ้นี่ มาถึงจนได้เว้ย จุดชมวิวเขากะโหลก
ในพระอาทิตย์ยังอยู่ตรงตรงโน้นนะครับพระอาทิตย์อยู่ระดับโน้นสูงอยู่ เราก็ใช้เวลาแป๊บเดียว
ครับ ก็ถึง
เราใช้เวลา ใช้เวลาสิบนาทีขึ้นมาครับ
ขึ้นมา ดูบรรยากาศ
ถึงแล้วจุดชมวิว เขากะโหลก เอ่อ เท่าที่เคยเดินมานะ ก็ความชันอะชันจริงครับ แต่ว่าความระยะทางไม่ไกล แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แบบยากถึงขนาดแบบว่าโอ้โหต้องต้องดึงมือกันเพราะว่าเขาก็มีเชือกเชือกให้คอย จับแล้วก็เหมือนเป็น safety ในตัว เอาไว้ด้วยตลอดทาง แป๊บเดียวจริงแล้วถ้ามาเนี่ยแดดร่มลมตกนะครับ ใครมาถึงมาถึงหาดแล้วเนี่ย ถ้าไม่ขึ้นมานะ ผมว่าเสียโอกาสมากๆ แนะนำ ควรจะต้องมาพิชิตสักครั้งหนึ่งในชีวิตไม่ไกลด้วย เนี่ย มาถึงแล้วก็ต้องถ่ายรูปถ่ายรูป เฮ้ย wide angle โหอย่างงาม สามสองหนึ่ง ฮู้ฮู้ วู้ฮู้